เชิญเริ่มครับ
เมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2564 พันเอกวัชระแก้วดวงเทียน ผู้บังคับการกรมทหารปืนใหญ่ที่ 72 ได้นำกำลังพลกรมทหารปืนใหญ่ที่ 72 และหน่วยขึ้นตรง ฝึกเดินทางไกล ตามวงรอบเดือนมกราคม ถึงมีนาคม 2564 ทั้งนี้เป็นไปตามนโยบายของกองทัพบกที่ต้องการส่งเสริม และพัฒนาสมรรถภาพร่างกายกำลังพลภายในกองทัพบก ให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง พร้อมรับภารกิจต่างๆ ของหน่วยได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นการเตรียมความพร้อม สมรรถภาพร่างกายให้กับกำลังพล เพื่อเข้ารับการตรวจสอบประเมินผล การฝึกเป็นหน่วยกองพันปืนใหญ่สนาม ประจำปี 2564 ในส่วนของกรมทหารปืนใหญ่ที่ 72 ต่อไป
สำหรับเรื่องการเดินทางไกล อันนี้ก็เป็นนโยบายของกองทัพบกอยู่แล้วที่หน่วย ต้องปฏิบัตินะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติของทหารนะ
ก็หลังจากนี้เดี๋ยวให้ทางสาย3นะครับจัดรูปกระบวนในการเดินนะครับ ซึ่งเราจะเดินต่อจาก กรมนะครับ เป็นลำดับที่2
ครบครันทันข่าว Breaking News ข่าวต้นชั่วโมงในระบบเคเบิลทีวีกองพลทหารปืนใหญ่